เราอะรักกันอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันตั้งยี่สิบปีอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าก็คือยินดีด้วย
รักรัก แล้ว
จริง ๆ ภาพแจ็คนี่ผมแทบจะแทบจะนึกไม่ออกเลยนะ
นึกไม่ออกว่าแจ็คจะแต่งงาน
เออ
ไม่มีภาพเลยอะ
ซึ่ง ซึ่งพอมันแต่งงานโอ้เราก็ยินดีด้วยมากๆ แล้วก็ได้เจอถ้าเขาแบบมีความรักที่ดีเนี่ยก็เราก็ยินดีสุดๆเลย
เออ
เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะเพราะว่าเราเราก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าแจ็คเป็นพ่อจะเป็นยังไง
เพื่อนคุณแต่งงแต่งงาน
แต่งงานมีลูกแล้ว
แจ็ค
อ๋อ
คุณไม่ไปคุณไปร่วมยินดีในงานเขาไหม
ยินดีด้วย โอ้โหวันนั้นผมติดงานแล้วมันไกลไกล
อ๋อเขาเชิญคุณใช่ไหม
เชิญมีทักทายคุยกันครับผมก็แบบแจ็คกับผมก็นาน
เห็นไหมมึงกับกูสองคนเนี่ยที่เป็นคนเลว
เออ
ใช่ปะล่ะ
ๆอ่ะเออ
ยังไงยังไง
ไม่ไม่ไม่ยังไงเราอะรักกันอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันตั้งยี่สิบปีอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าก็คือยินดีด้วย
รักรัก แล้ว
จริง ๆ ภาพแจ็คนี่ผมแทบจะแทบจะนึกไม่ออกเลยนะ
นึกไม่ออกว่าแจ็คจะแต่งงาน
เออ
ไม่มีภาพเลยอะ
ซึ่ง ซึ่งพอมันแต่งงานโอ้เราก็ยินดีด้วยมากๆ แล้วก็ได้เจอถ้าเขาแบบมีความรักที่ดีเนี่ยก็เราก็ยินดีสุดๆเลย
เออ
ต่อไปก็รอ
เออ
คู่นี้แหละ
มีได้ข่าวว่าฝั่งเธอเขาวางแผนมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ
เออ
ว้าย
มึง
คือฉันน่ะมันก็ยังไม่ได้แต่งไง
เออ เออ
เออ
เจอพี่เจมส์กี่ปีแล้ว
แปดเก้าปีละ
กูเจอกันสามชั่วโมง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็แต่งเร็วกว่ากูเชื่อดิ
เออ
อ่ะอ่ะ
เออแล้วการ
เออเออเออ
ย้อนไปที่ย้อนไป
ได้การได้ไปยินดีกับทางแจ็คหรือยังคะ
เออไปยัง
จริงๆก็ยินดีทางข้อความไปแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่แจ็คบอกอะไรเงี้ยก็ก็ได้ยินดีกับแจ็คไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คือวันนั้นน่ะมันตรงกับวันเกิดพอดีวันที่สิบสี่อ่ะแล้วคราวเนี้ยก็นัดนัดกินข้าวกับที่บ้านไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะที่บ้านผู้ใหญ่ก็มาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้ไป
เยอะ ผมกับกัสยังได้เจอเขาอีกเยอะยังได้
อ่
ใช่
เจอเขาอีก
า
ใช่
ตลอดไปนั่นแหละ
เขาเขา
เขาเขาไม่
ครับ
เขาทวงซองช่วยงานไหมคะ
เออทวงซองไหมทวง
เฮ้ยมัน
ทวงทวงซองไหม
ซอง
ไม่ทวงว่าผมนะไม่มีไม่มี
ไม่ทวงนะ
เขารอเก็บทีเดียวหรือ
ไม่มี
ไม่แน็
เออ
เปล่า
กแจ็คมันรู้ว่าเราไม่มีตังค์
รอเก็บทีเดียว ใช่ใช่
ใช่
เอออันนี้แหละเออ
เนอะ
แต่ว่าเป็นเพื่อนรักทั้งทีถ้าเกิดจะจ่ายทั้งทีต้องต้องใส่เท่าไหร่อะคะ
อ่ะ
โอ้ยสองร้อยก็พอ
โอ้ยผมร้อยห้าสิบเออ
เนอะ ร้อยห้าสิบเออ
เราใส่ใจไปพอแล้ว
ใช่ใช่
สองคนลุ้นไหมคะที่จะได้เห็นภาพเขาในการเป็นพ่อคนเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องรอดูค่ะเพราะว่าแจ็คก็
อืม
มันนึกไม่ออกจริงว่าอยู่ดีวันหนึ่งแจ็คจะได้แต่งงานแล้วก็มีลูกขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะเพราะว่าเราเราก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าแจ็คเป็นพ่อจะเป็นยังไง
อืม ใช่ ผมขอให้มันเป็นเป็นคนดีคนดีได้ยาวๆนาน
คนดีคนดีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง
คนดีคนดีเออก็แบบเราเราก็แบบในฐานะเพื่อนสนิทพี่สนิท
อันนี้อวยพรนะ
เออ
นะเราขอให้มันเป็นคนดีคนดีได้นานๆแล้วก็แบบว่า
เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เพราะว่าสำสำหรับผมอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเรามองอ่ะมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะมันอายุเท่าไหร่แล้วมันสามสามสามสี่แล้วมันเป็นเรื่องปกติของคนวัยนี้แล้วเราก็คงยินดีแล้วก็คอยดูการแบบต่อไปว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายแต่สองผมสองคนก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน
อ่า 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 อ่า
เออใช่ใช่
เราก็ชงเข้ากันเองอะเนาะ
เออ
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 ครับผม
คนก็อาจจะจำภาพภาพพวกเราเป็นแบบว่าสังสรรค์แบบสนุกสนุกเฮฮาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วหมด
ใคร
ซีเรียสหมดที่มันแบบจริงจังของพวกเราเองมันมีเกิดขึ้นบ้างไหม
มีทุกคนโหมดโหมดโหมดนี้มีทุกคนครับผม
มีมี
อ่า
ถึงผมจะดูเรียกว่าอะไรวะปัญญาอ่อนยังได้เลย
ติงตองติงตองอืม
<laughs> เออติงต้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีโหมดที่จริงจังบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนอยู่แล้วครับผม
อ่า เรารู้สึกแบบมันมาได้ถึงขนาดนี้แล้ววันที่เราคบกันมาตั้งแต่เด็กๆจนวันนี้เพื่อนเราคนหนึ่งไปมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม จริงๆมันก็มันก็ถ้าตามหลักความจริงนะมันก็ไม่แปลกอะไรมากหรอกเพราะว่าจริงๆเพื่อนนอกวงการอะไรเราก็มีอีกเยอะแล้วก็ ในช่วงเย้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เรา
ในช่วงวัยเดี๋ยวนี้สำหรับผมอ่ะคือบางคนเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามเขาถ้าเขาพร้อมเขาก็แต่งงานเราก็ต้องยินดีกับทุกคนอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากและสำหรับแจ็คกับพวกผมเนี่ย
แต่งงานไปแล้ว
เย้ เราอายุเนี่ยสามสิบกันแล้วเกินสามสิบกันหมดแล้วเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าแบบเราพร้อมที่จะดูแลกันอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ยินดีมากก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เพื่อนกันในทุกๆวัน
น่าจะเป็นหลานคนแรกของแก๊งแฟนฉัน
โอ้ยไม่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 จริง
ไม่ไม่ไม่มี
อ๋อมีเหรอ
ละแก๊งเพื่อนฉันเนี่ยรวมยี่สิบสิบสิบกว่าคนได้นะก็คือว่าหลายคนก็มี
สิบกว่าคน
มีครอบครัวแล้ว
มีแฟนครอบครัวม
มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วค่ะ
ี น่ารักน่ารัก
จ้ะ
นี่เราก็อาจจะเป็นสองคนสุดท้ายของแก๊งใช่ไหมที่ยังไม่ได้แบบว่า
เอ้ยไม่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 
ผมผมกับมันเนี่ยแข่งกันท้ายสุด
เอ
อ๋อเหรอ
<laughs>
แข่งกันท้ายสุดแต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูว่าใคร
อ
คิดว่าใครจะทาย
ไปก่อน
คิดว่า
เออใครจะ
คะ
ใครจะเป็นคนท้าย
ไปก่อน
เออคิดว่าใครคิดว่าใคร
คะ คิดว่าใครโฟกัส
ฉันว่าแน็กแต่งก่อน
ก็
อ่า
การแต่เรามีภาษีพกมาตั้งหลายปีนะ
เออ
เก็บตังค์อยู่
อ่ะ
ค่ะ
ส่วนเรารวยแล้ว
ไม่ไม่สน
รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว
เออเปย์สาวด้วยอะไรอย่างงี้
ไม่มีผมผมยังให้ยังให้ว่ากัดน่าจะแต่งก่อน
รวยแล้ว
อ่า
<laughs> ใช่